สวัสดีครับพี่น้อง พบกับเกษตรวิถีบูรพา Channel นะครับ มื้อนี้ผมก็มาอยู่ฟาร์มจิ้งหรีดเงินล้านสหชาติฟาร์มฟาร์มจิ้งหรีดไฮโซของป้าร้อยนะครับ แห่งบ้านวังรี อำเภอเขาฉกรรจ์จังหวัดสระแก้ว สำหรับวันนี้ก็สิมาเบิ่ง เว้าจาคุยกันนะครับ ประสบการณ์ที่ผ่านมา หลายๆเรื่องหลายๆอย่างก็สิมาเว้ามาจากัน ที่ยังบ่ทันเคยเห็นเลยก็คือการ วางขันไข่วิธีการให้จิ้งหรีด วางไข่ในขันนั่นจังใด เฮ็ดแบบใดนะครับ มีอีหยังแหน่ได้แล้วเอาไปเฮ็ดแบบใด จักมื้อแบบใดจังสิเอาไปวางได้หรือว่าสิเอาไปจำหน่าย เดี๋ยวมื้อนี้มาติดตามมาขอความรู้จากป้าเพิ่นเลยก็แล้วกันนะครับ อ่ะเชิญครับผม อยู่นี่แล้วบัดนี้เอาสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายทั้งหลาย
อ๋อ
พี่น้องเลี้ยงแมลงทั้งหลาย มาเด้อมาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
ยังจำกันได้บ่นอ <laughs> อ๋อ
จำป้าร้อยได้บ่น้อ
แนะนำตัวอีกจักเทียนะครับฮะที่พี่น้องเฮาเข้ามาใหม่
<laughs> หลัง ฟาร์มจิ้งหรีดป้าร้อยจ้า อยู่ตำบลเขาฉกรรจ์อำเภอเขาฉกรรจ์จังหวัดสระแก้วนะคะ ที่หมู่1บ้านวังลีค่ะ
คันสิฮู้กันในนามชื่อฟาร์มก็อิหยังก่อนนะ
สหชาติฟาร์มจิ้งหรีดไฮโซ ถ้าอยู่ในเพจกะคุณนายจิ้งหรีดวรัญญาเด้อพี่น้องเด้อ
หรือ
เขามาเบิ่งได้เลยจ้ะ
คันทาง YouTube คันมากันส่วนหลายสิฮู้ในชื่อว่าฟาร์มจิ้งหรีดเงินล้าน
จ้าจักล้านหรือแสนด้วย <laughs>
เอามื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดอิหยังนี่มื้อนี้
มื้อนี้บ่มื้อนี้สิมาอัน แนะนำสอน คือว่าวิธีการวางขันไข่
การวางขันไข่ที่สิเอาขันไข่เนาะ
จ้าจ้า จ้าแต่บางคนเพิ่นก็เฮ็ดเป็นแล้วล่ะเนาะแต่เฮาก็ แนะนำสำหรับคนที่เพิ่นบ่ทันเคยเฮ็ดเนาะ
ก่อนที่เฮาสิไปเรื่องนั้น
จ้า
เฮามาคุยกันซะก่อน
จ้าว่ามา
ด้วยความ ฮักความคิดฮอดเนาะเลยมาเยี่ยมมาหา
จ้าจ้าจ้าขอบคุณอย่างหลายขอบคุณอย่างหลาย
หลังจาก มาเยี่ยมมายามได้นำเสนอถ่ายทอดออกไปหลายๆคลิปเนาะ
จ้าจ้า
ตั้งแต่มา เบิ่งวิธีการเลี้ยงความรู้การจับ ขายหรือว่าการเตรียมบอกเตรียมบ่
จ้า
รวมถึงแมงสะดิ้งนำนะครับ
จ้าจ้า
ลางคนก็ มีคำถาม หลายๆอย่างนะครับฝากถามมานะครับ
จ้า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 
จิ้งหรีดตายจังซี่
ส่วนมากจะว่า
มันเกิดจากสาเหตุใดวิธีแก้ปัญหา
อากาศมีส่วนอากาศมีส่วนหลายเพราะว่า
หนาวบ่
ถ้าหนาวหลายเนี่ยหนาวมีผล
ร้อนกะ
ร้อนก็ตายคือกันถ้าร้อนหลายนะอากาศนี่ละมีส่วนมากๆเลย
คันวิธีแก้ปัญหาเด้มันเฮ็ดจั่งใด
วิธีแก้ปัญหาถ้าร้านลูกค้ามาล่ะ ถ้าสมมุติว่ากรณีถ้ามันหนาวหลายบางที่เฮาก็ต้องใส่แสงไฟลงซอย จ้ะแสงไฟหย่อนลงในคอกซอยจักหน่อยหนึ่งเปิดไฟกลางคืนให้ จ้ะถ้าสมมุติร้อนหลายเฮาก็ติดสปริงเกอร์ขึ้นเทิงหลังคาแล้วปล่อยน้ำลงมา จังซั่น
คือระบาย
ระบายความร้อนซอยจ้ะ
ความร้อนซอย
นั่นล่ะ
พี่น้องเฮาถามฝากมาว่า เฮ็ด จั่งใดมันคือบ่บินซั่นเด้
ป้าร้อยเลี้ยงมันก็บ่ค่อยบินนะล่ะ
อืม
เพราะว่ามันกินอิ่ม
อืม
ที่สำคัญคือให้มันกินเต็มที่โลด
อืม
แล้วคราวนี้โตจิ้งหรีดของป้าร้อยนี่คือว่าโตมันใหญ่แล้วไข่มันหลาย
อืม
มันจะบ่ค่อยบินเพราะว่าน้ำหนัก
มันหนัก คือคนอ้วนน่ะเนาะ
ยกเว้น ใช่คนอ้วน
ก็บ่อยากสิเดินสิเหินเนาะ
มันบ่บินดอกเพราะว่าที่เลี้ยงไว้มันก็บ่เห็นบินไปไสนั่นล่ะมันไต่ๆๆขึ้นมานี่คือจังแบบเนี้ย
เออ อืม นี่แหละ
ไต่ๆขึ้นมาแล้วมันก็หล่นลงไปไต่ๆขึ้นมาก็หล่นลงไป
อา แค่ไต่ขึ้นมาขอบนั่นเราก็
มันก็บ่บินจ้ะ
อิหยังก็กระเบื้องตินะ
กระเบื้องเสร็จแล้วเฮาก็
อืม
ติดสกอตเทปใสเนี่ย
อืม
ติดไว้พอมันขึ้นมาเดี๋ยวมันก็มื่นลงไปขึ้นมาก็มื่นลงไป
อ๋อ
เพิ่นก็บ่บินเพิ่นก็บ่ดื้อดอก
อืม
ให้เฮาเลี้ยงให้มันอิ่มกินอิ่มกินเต็มก็บ่หนี
ก็มีแค่นี้ นี่ล่ะก็ยังแปลก
แต่ถ้าพันธุ์ทองแดง
แต่ว่าฟาร์มอื่น
มันก็อยู่นำพันธุ์คือกัน
คือเขาเจ้ามันเป็นอีกพันธุ์ทองแดงบ่
ค่ะพันธุ์ทองแดงมันจะบินโตมันน้อยน้ำหนักมันน้อย
อืมสิแม่นน่ะเนาะ
พันธุ์ทองแดงมันจะดื้อหน่อยนึง
โอ้ยแต่ขนาดอัน
มันจะบินเก่ง
แมงสะดิ้งมันจ่อยๆก็ยังบ่เห็นบินไปไสเดะล่ะ
บ่
เออ
บินของบ่ลอยบ่บิน
เอออันเว้าถึงอัน แมงอิหยังอะแมงสะดิ้ง
สะดิ้งบ่บิน
ยังเลี้ยงในโอ่งอยู่คือเก่าบ่
ก็คือเก่าก็บ่บินก็ใหญ่อยู่ล่ะ
เออได้ขยายไปอีกบ่อันในโอ่ง
ขยายออกมาใส่คอกใหญ่
อื
ใส่คอกใหญ่เดียว
ม
กำลังว่าสิมีโครงการขยายออกไปทางพู้นน่ะอีกกำลังว่าสิสร้างฟาร์ม
โอ้ แสดงว่า
ขยายออกไปอยู่
การธุรกิจเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า
ต่อไปสดิ้งมันจะเป็นตลาดที่ไปได้สวยกว่าจิ้งหรีดนะเพราะว่าเขาจะเอาไปบดเป็นผงส่งนอกแถวเขตยุโรป
อื ม อืมเป็นโปรตีนผงบ่
ใช่โปรตีนผง
อืม
นั่นแหละสดิ้งน่ะจะเป็นตัวเฮ็ดตลาดได้ดีมากเลยเพราะว่า
อืม
ต่างประเทศเขาจะบ่เอาจิ้งหรีดนะเขาจะเน้นเอาสดิ้ง
อืม แมงสะดิ้ง
ใช่ นั่นแหละ น่าสนใจอยู่ตลาด
ได้ข่าวว่าตอนนี้ก็ โด่งดังโทรทัศน์หลายช่องก็เข้ามาหาแล่นเข้าหาซั้นติ
ก็บ่เท่าใดดอก
<laughs>
<laughs> ขอบบุญขอบคุณเพิ่นอย่างหลายล่ะ
อืม
ซอยกระจายความรู้
อา
ให้พี่ให้น้อง ผู้ใดเพิ่นสนใจอยากเลี้ยงก็เบิ่งมาเบิ่งได้ในช่อง YouTube
แล้ว แล้วบัดนี้คือว่าหมู่ที่ ระดับบริษัทเลยที่อยากสิเลี้ยงนี่ก็ติดต่ออยากสิได้ขันไข่พันไข่เราไป
จ้าจ้า จ้า จ้าเพิ่นก็ติดต่อใครมา
ไอ้ฟาร์มดังๆใหญ่ๆก็บ่อยากไปได้มาอยากได้นำฟาร์มเรานี่ติ
ฟาร์มน้อยๆเฮาจ้า
อืม
ติดต่อมาหลายหลายต่างจังหวัดอะแถวขอนแก่นแหน่แถวลพบุรีแหน่ซี้นะก็หลายหม้องอยู่ทางใต้ก็มาเด้อวัดเจ้าไข่เพิ่นก็มา
อืม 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 ติ
จ้ะ
ไอ้ไข่นั่นบ่อ๋อ
นครศรีธรรมราชใช่วันนั้นมาดูงาน มื้อนั้นเพิ่นมาเบิ่งงานอยู่นี่เลย
ป๊าดโธ่
บินนั่งเครื่องบินมาลงกรุงเทพเสร็จแล้วก็
ออกใต้เหนือตกนี่มุ่งสู่
มา
ฟาร์มนี่โดยตรงเลย
จ้ะ จ้ะ ทางนครศรีธรรมราชมาแล้ว
อื
ยังแต่เชียงใหม่แต่ก็มีลูกค้าโทรมาให้ส่งไข่ไปให้อยู่
คือว่าจากทางใดก็อันกำลังเฮ็ดฟาร์มราคาจักล้านก็
ทาง 15 ล้านเนาะ
15 ล้าน
จ้ะ ทางลพบุรี
สิมาสั่งขันไข่จากฟาร์มเฮานี่แม่นบ่
จ้ะ จ้าจ้านั่นล่ะ
จักขันก็
5,000 ขัน
5,000 ขัน
จ้ะนั่นล่ะที่แรกได้ยินยังตกใจเลยบ่เชื่อนะ
โอ้ย เออ โอ้ยจั่งใดกำลังการผลิตสิเฮ็ดได้
นึกว่าเฮ้ย ได้
ได้อยู่แม่นบ่
ของป้าร้อยเฮ็ดได้อยู่เพราะว่าคอกป้าร้อยมันหลายคอกมันเป็นคอกใหญ่นำ
อ๋อ แต่แค่ส่งรายย่อยนี่ก็
ส่งตลอด
ยังว่าพอแรงแล้วอันนี้มาเจอแบบระดับบริษัทสั่ง5,000ขันเลย
จ้ะ ที่แรกตกใจเค
ตกแก
ยพอแต่ทางปราณบุรีนะ
พูดผิดไหมจั่งซี้บ่
ที่แรกได้ทางปราณบุรีเพิ่นสั่งมาอยู่ประมาณ2,000 ขัน
อืม
อันนั้นคือส่งมอบเรียบร้อยแล้ว
อันนั้นก็ว่าหลายแล้ว
ก็ว่าหลายแล้วนะก็บ่คิดว่า
บัดนี้มาแบบออเดอร์ 5,000ขัน
สิได้ยิน จ้าสิได้ยินว่า 5,000 ขันตกใจว่าเอ๊ะ
ฮะติ แม่ นเนี่ย
ขับรถอยู่แทบอยากจอดเลยนะ คือตกใจว่าเฮ้ยมันแม่นบ่ว่าเพิ่นเว้าผิดบ่เนาะว่ากำลังอยู่ในระหว่างก่อสร้างคอกอยู่ตอนเนี้ย
อืม โอ้ อืม
คือว่ารอ ก่อสร้างเสร็จก็คือส่งมอบไข่
อืมโอ้เข้าท่าเนาะ
แกว่าเพิ่นก็บอกเพิ่น
อันนี้ก็เป็น
คือว่าเพิ่นเห็นเราคือว่าของเฮามันตัวใหญ่ไข่หลายนะ ตัวใหญ่ไข่หลายเป็นทองดำ
สามารถว่า ต่อยอดทางธุรกิจได้ระดับบริษัทใหญ่ๆ
จ้า จ้าแกว่า
เห็นเฮาฟาร์มน้อยๆก็ยังมีความเชื่อมั่น
จ้า จ้านั่นล่ะ
ที่สิสั่งขันไข่จาก
จ้า
ฟาร์มของเฮานี่ล่ะ
นั่นล่ะ
ในราคาขันละเท่าใดก็
ขันละ100 บาทค่ะราคานี้เลย
สั่งหลายๆก็บ่ลดให้เพิ่นติ
บ่ลดแต่ว่ามีรายการแถมพิเศษส่วนตัวนะ
แถม พร้อมโปรโมชันการให้ความรู้การเลี้ยงการนี่
ใช่ จ้าจ้าคือดูแลกันจนกว่าสิจบหลักสูตรพุ่นล่ะ
บริการหลังการขาย
จ้า
มันมีบ่ว่าอั่นยามโทรมาสั่งแล้วขันละเท่าไหร่คะต
มียังถามยังมีคนถาม
อบไปว่าขันละเท่าใด
ขันละ100ค่ะก็จะคือบอกกันอยู่
โอ้ทำไมแพงจังเขาว่าจั่งซี้บ่
เออเพิ่นก็ว่าอยู่เฮาก็อธิบายเพิ่นฟังว่า
อืม
ของเฮานี่มันจะเป็นคอกใหญ่มันบ่แม่นคอกลอยถ้าคอกลอยนี่เพิ่นขายขันละ50มันแม่นอยู่เพราะของเฮามันคอกใหญ่จ้ะของเฮามันคอกใหญ่โตมันหลายคันมาไข่มันก็หลายอ่ะ
ที่ นั่นน่ะที่อื่นแค่ 50 บาทเอง อืม
หนาแน่นหนาแน่นมาก
ขันหนึ่งนี่เราเอาไปเลี้ยงนี่มันสิได้จักกิโลครับ
บาง ล้านเท่านั้นเพิ่นว่าหาขันเพิ่นนั่นจับออกมาเพิ่นได้เท่าไหร่55 โลเลยบ่ล่ะ เพิ่นได้55 โล
ขายปลีกคันฟาร์มน้อยๆขายปลีกนี่โลละเท่าใดครับอยู่เดี๋ยวนี้ขายเท่าใด
ซื้อ ของป้าเองป้าขายโลละ140 บาท
โลละ140 บาท
จ้ะแต่ถ้าเขตทั้งระยองทั้งชลเพิ่นขายโลละ200เด้
ติ
แถวร้อยเอ็ดเนาะเพิ่นโทรมาเนาะเพิ่นบอกโลละ200 บาท
ป๊าดยังมีคนซื้อกินอยู่อะ
เพิ่นบอกว่า บ้านเฮามันคือขายถือแค่ขายแค่140บ่ป้าว่าซั่น
เออ
บ้านผมขายได้200 บาทเด้อว่าซั่นร้อยเอ็ดเพิ่นมาสั่งไข่จากป้านี่ล่ะป้าก็ส่งขันไข่ไปเพิ่น
หากินยากบ่หึ
สงสัยสิแม่นมันบ่พอหรือจังใดเนี่ย
มันบ่ค่อยมีคนเฮ็ดละมั้งเนาะ
ร้อยเอ็ดนี่ล่ะเพิ่นขายได้โลละ 200
แต่ส่วนมากเขาจะบ่ค่อยแถวภาคอีสานเพิ่นจะบ่ค่อยเฮ็ดเพิ่นจะไปส่วนมากไปกินพวกอีหยังนะจักจั่น
จักจั่น
จักจั่นพวกขี้โปม
พวกขี้โปม
นั่นล่ะ
พวกขี้โกงอีหยังของเขานี่แหละ
อืม
อืม โอ้ยจักจั่นน่ะฮ้องแวบๆๆๆในท้องบ่มีหยังนั่นมีแต่ลมเด้อน่ะ
เออมีแต่โค้ง
แม่น
มีแต่โค้งไข่บ่ค่อยหลาย
<laughs> บ่แม่นอันสิมีเนี่ยแน่นอนว่ามีแต่ลมอยู่ในท้องเนาะ
จักจั่นมันบ่
แอบอับแอบอับอยู่น่ะ
แต่แพงเด้โลนึงตั้งเกือบ400เนาะแต่ตัวอ่อนเพิ่นว่ามันแซ่บจักจั่นนะ ตัวอ่อนเพิ่นว่ามันแซ่บแต่ถ้าไอ้ตัวแก่ๆมีแต่โครงคือว่าล่ะบ่มีไข่บ่มีหยัง
แล้วบัดนี้ การจับการขายมันมีผู้หนึ่งเพิ่นถามมาว่า
จ้ะ
กรรมวิธีเฮ็ดจั่งใดมันคือบ่มีกลิ่นหืนกลิ่นเหม็นกลิ่นอิหยังเพิ่นว่าเฮ็ดจั่งใด
ตัวนี้ ที่ว่าจิ้ งหรีดเฮาบ่มีกลิ่นเนี่ยมันต้องตั้งแต่แรกเริ่มที่เฮาเลี้ยงเลยนะ
เลี้ยง อืม อืมครับ
มันขึ้นอยู่กับอาหารแล้วก็วิธีการดูแลเน้นคือน้ำเนี่ยน้ำต้องสะอาดใสแจ๋วเลยเห็นบ่
อืม อืม อืม
แทบว่า2 อาทิตย์ผ่านไปเนี่ยเฮาต้องเปลี่ยนเป็นถาดน้ำใส
อืม
เพราะหลังจากนั้นก็2 มื้อเปลี่ยนที่หนึ่งมื้อหนึ่งเปลี่ยนที่หนึ่งเฮาต้องเบิ่งว่าน้ำมันเริ่มขุ่นยังถ้าน้ำเริ่มขุ่นและเริ่มสิสกปรกเฮาก็ต้องฟ้าวเปลี่ยนน้ำมันจะได้กินน้ำสะอาดมันก็สิบ่มีหมักหมมมันสิบ่เหม็น
อืม อื ม อืม
นั่นล่ะคือเทคนิคของเฮา
เราเห็นลังฟาร์มว่าเอาเทิงฟักทองตำลึงกาบกล้วยหยังให้มันกินเนี่ยมันอันนี้บ่
มัน
อยู่
ก็กินได้อยู่อยู่นี่บ้านป้าบ่ได้ให้กินเพราะว่าของป้ามันจำนวนหลายมันหาให้กินบ่ทัน
นี่เอาให้กินบ่มันเพื่ออิหยังครับ อืม อืม ว่า
จังคอกน้อยๆเพิ่นอาจสิหาผักอันนั้นอันนี้ให้กินได้อยู่
อืม อืมคือประหยัดค่าอาหารไปจั่งซี้ติ
จ้ะ ใช่ลดต้นทุนได้อยู่
แต่ว่าบัดนี้มันสิบ่อ้วนเด้บัดนี้
เออแต่มันบ่ค่อยอ้วนบ่คือของป้าของป้านี่สิเน้นอาหารอย่างเดียว
อืม อืมหัวอาหารนี่ก็หัวอาหารไก่
สิบ่เน้นผัก จ้ะอาหารไก่อย่างเดียวเบอร์เดียวตลอดจนขาย
อืม 404บ่
440เซนทาโก
นะ สิให้อาหารก็
ตู้เย็นแรกมาก เช้าแลง
เช้าแลง
จ้ะแค่นั้นล่ะ
แค่นี้เอง
บ่ได้ยากดอก
บ่ได้มีลักเอาหยังมาให้กินตั่ว
บ่ บ่มี <laughs> มีก็บอกเบิดนั่นล่ะบ่หวงดอกืบ่ตัวดอก
<laughs> อ ม เข้าท่าเนาะ
มันก็เลี้ยงไปเรื่อยๆเนี่ยเวลาถึงเวลาได้ใหญ่มันก็ได้จับ
อื ม อืม
มันก็กินของเพิ่นอยู่จั่งซี้ล่ะเบิดมื้อ
ก็ประมาณ30เท่าใดมื้อก็
38 มื้อถึง40 มื้อ
อืม
เนี่ยประมาณนี้ล่ะถ้าเฮาบ่เอาไข่ก็38 มื้อ35 มื้อก็ขายได้
อืมคันเราสิเอาไข่นี่ต้อง
แต่ประมาณ 40 มื้อ
40มื้ออายุได้จักมื้อเราจั่งสิเอาขันไข่มา
ห้อง มันประมาณ 38 มื้อก็วางได้แล้วแล้วแต่เฮาต้องเบิ่งอาการจิ้งหรีดนำนะนี่คือจั่งตอนเนี้ยรุ่นเนี่ยคือยังฮ้องบ่ทันได้เพราะเขาฮ้องบ่ทันเต็มที่
โอ้ อืม อืม อืม
เฮาต้องเบิ่งว่าเพิ่นฮ้องแก่จัดประมาณจัก3-4 มื้อจั่งวางขันไข่
เพิ่นฮ้องนี่หมายความว่าจั่งใด
เพิ่นจะออกส่งเสียงเจ้าเจ้าเลยอะฮ้องดังเลย
เพิ่นพร้อมที่สิไข่ซะติอันฮ้องนี่นะอันเจ๊ดๆนี่นะ
ใช่เพิ่นพร้อมที่จะไข่นั่นล่ะเพิ่นต้องฮ้องเสียงดังลั่นเลย
อ๋อ บ่แม่นว่าฮ้องแอ่วสิกิน
บ่ปกติแล้วเพิ่นสิบ่ฮ้องเพราะเพิ่นจะฮ้องเฉพาะเวลาเพิ่นสิใกล้วางไข่แค่นั้นล่ะบ่ว่าจะเป็นสดิ้ง
แมวหยังบ่ อ๋อ อ๋อ โอ้ๆๆๆๆหัวกะรู้เดะนี่
หรือจะเป็นจิ้งหรีดมันเหมือนกันคือว่าจะร้องเฉพาะ
อืม
ตอนเวลาใกล้ไข่
อ๋อคือคนเนาะอันสิออกลูกก็ฮ้องโอ๊ยโอ๊ยๆๆๆ
เออเออเออ ผู้จัดการใหญ่มาแล้ว
ป๊าด
ท่านผู้จัดการมานี่หน่อยเร็ว
อ๋อ
มามันถามหาอยู่มันคิดฮอด
เอามามาผู้จัดการเอาเซินมาเว้ามาคุยกันจักหน่อยนะ
อันนี้ผู้จัดการฟาร์มมา มาที่ล่ะมามึง
โอ้ย
อันนี้ผู้จัดการใหญ่
เจ้อเอาสวัสดีครับโอ้โ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ห
ผู้หนึงออกงานยางลอยมา
ตัว มาดอาเซียอีหลีตัวเนี่ย
เออเท่าแก่เท่าแก่
โอ้ยเป็นจังไดนี่ไปไสมาครับเนี่ย
ไปงานแต่งมา
อ๋อ
งานแต่ง
ในตลาดเตี่ยขี่ผ่านมาตลาดเขากันเตี่ย
ตลาดเขากัน
ใช่ใช่
จ้ะ
กลางเต็นท์ยุ่นนะ
ใช่ใช่
เออ
โอ้
งานใหญ่งานใหญ่ไป
ญาติฝ่ายใดล่ะเจ้าสาวหรือเจ้าบ่าว
จะเบาจะเบา
จะเบา
อ๋อญาติทางเจ้าบ่าว โอ้
ถนนหนีเร็ว
เป็นไงครับอยู่ดีมีแห้งดีอยู่ตัว
ก็สบายดี
เอาอย่าขับเอวนะ
<laughs>
โอ้ ถนนหนี
เอามาเยี่ยมมายามครับมื้อนี้
เร็ว
อ่าได้ได้ได้คุยคุย
คิดฮอดกันก็เลยมายาม
คุยได้เลยคุยได้เลย
บ่ถนัดเว้าติ
โอ้นี่แหละคนเว้าเก่ง
เพิ่นถนัดจับไมค์เว้าอย่างเดียวจังซี่นี่เพิ่นอยาก
เออเพิ่นถนัดออกหน้าเวที
สิอยากอาย
จ้า
ขึ้นเวทีเนี่ย ดิ้งลับอ่ะ
เออเรียกว่า
เอาให้เพิ่นพักผ่อนก่อนนะครับ
จ้า
อ่ะบัดนี้สิมาเข้าสู่กระบวนการพาพี่น้องเฮา
วางขันไข่บ่ นี่จังได
สูตรการเฮ็ดนี่ล่ะเตรียมขันไข่เฮานี่จังใดแบบใดเพื่อที่สิไป
ล้านมาเร็ว มาสาธิตให้พี่น้องเขาเบิ่งดูล่ะ
ล่อเอาไข่เพิ่นมานี่มีวัสดุอุปกรณ์เคล็ดลับ
จ้ะ นี่แหละ
อันใดแน่ซั่นเนี่ย
อันนี้ก็ เดี๋ยวให้ท่านผู้ชำนาญงานเพิ่นสาธิตเนาะ อันนี้ผู้ซอยมือหนึ่งเลยเพิ่นเปิดไปเป็นผู้ดูแล
เด้ ผู้เฮ็ดนั่นล่ะสิเก่งกว่า
เพิ่นเก่งกว่าป้าอีกเก่งกว่าป้าอีกว่ะ
เจ้าของฟาร์มส่วนหลายบ่ค่อยเก่งเด้ฮู้ซื่อๆ
พูดซื่อๆ
แต่ ปฏิบัติบ่ค่อยฮู้ดอกนะครับ
เพิ่นเก่งกว่า เอออันนี้คุยบักพร้าว
เอ้ามีอันไหนแน่ป้าไปนั่งพุ่นป้าบ้าน
ถ้าสมมุติว่าเฮาบ่มีขุยบักพร้าวเฮาก็ใส่แกบดำแทนได้เด้อ เนี่ยขุยบักพร้าวเอาผสมน้ำจักหน่อยนึงพอมันมาด บ่ต้องให้เปียกหลายนะ
พอซ้ำนี่แหละ นี่แหละเอาพอซ้ำนี่แหละ
ห้ามเปียกหลายจ้ะเพราะมันมาดนี่ล่ะ
ตอนได้มาใหม่ๆน่ะมันสิแห้งๆติ
จ้ะมันแห้งมันแห้งแบบนี้
ได้แห้งมันจะแห้งแบบเนี้ย
อ๋อกระสอบละเท่าไหร่ครับนั่นจังซั่น
เฮาก็มาผสมน้ำ ผมละได้30 บาทมั้ง
เนี่ย
อ๋อ
มันจะแห้ง
นี่
อ๋อมัน
แบบนี้
มันจะแห้งแบบนี้เฮาก็
จะแห้งๆ อันหมู่เขาไป
เออ
มาผสมน้ำอันเดียวกันอันเดียวกันจ้ะอันเดียวกันแต่ถ้าบ่มีตัวนี้เฮาก็ใส่แกบดำ
ตอนกิ่งหมอกกิ่งไม้เห็นบ่หมู่นี่อันเดียวกัน
แกบที่เพิ่นเฮ็ดโรงงาน
ขนมจีน
ขนมจีนแน่โรงงานปูนหรือโรงงานหยังนะที่อยู่ข้างจันทน์น่ะ
เออ เออเออ เออ
เออนั่นล่ะเฮาก็ไปซื้อเพิ่นมา
แกบโรงงานขนมจีนคือหยัง
ที่เขาเอาไปเฮ็ดไฟอะเชื้อไฟน่ะ
คือเพิ่น เฮ็ด เผา
เขา
อ๋อ
เชื้อไฟที่เฮ็ดอยู่ขนมจีนน่ะ
ไปเผามามันจะเป็นแกบดำ
มันอยู่ตรงไหน
เขาเอิ้นแกบดำเดี๋ยวนี้เขาบ่เลิกเขาเลิกเฮ็ดแล้วเขาใช้ไฟฟ้าแทน
เดี๋ยวนี้เขาเลิกเฮ็ดแล้วเขาใส่ไฟฟ้าแต่กี้ก็เอาแต่แกบเผาแกบอันนี้ล่ะมา
อืม
เออนั่นล่ะ
เฮ็ด
แต่ก่อนเนี่ยใส่แต่แกบเดี๋ยวนี้บ่มีแกบก็ต้องหันมาใส่ขุยบักพร้าวแทนหาวัตถุดิบที่ชดเชยกันได้
ใกล้เคียงกัน
จ้ะใกล้เคียงกัน
เฮาก็ต้องรู้จักประยุกต์เอาเนาะ
ส่วนมากอันนี้เขาจะไปซื้อแถวร้านเพาะชำต้นไม้เขาจะมีขายนะ นี่แหละ กระสอบหนึ่งก็ประมาณ30 บาท
คันจักได้เถือกะเป็นหม่องแรงมันโลดแต่ก็จักสิไปหาไสดอกเนาะ
จ้ะอยู่ทางใต้หมดแล้วทางใต้หมดแล้วหมองแรงมัน
เขาก็สั่งขึ้นมาคือกันล่ะเนาะ
จ้ะเขาก็สร้างขึ้นมาคือกัน สร้างน้ำมูกัน
บัดนี้ก็มาพรมน้ำติ
จ้ะพอหมัดมาเนี่ยเขาก็ใส่ขันที่เขาเตรียมไว้ วัตถุที่เราจะเตรียมไว้รองไข่จะเป็นถาดหรือเป็นอิหยังก็ได้แต่อยู่นี่จะใส่เป็นขัน เขาก็ใส่ลงไป เพราะว่าจิ้งหรีดมันจะลงไข่กับต่อเมื่อเวลามันชื้นถ้าแห้งๆมันบ่ไข่มันต้องผสมน้ำบ่
คันมันแห้งนี่ไข่สิฝ่อบ่หรือจั่งใด
บ่
มันบ่
มันบ่
ไข่
มันบ่ไข่เลย
ไข่
จ้ะมันต้องชื้น
คือว่ามันแห้ง
อ๋อต้องชื้นมันเถอะ
จ้ะมันต้องชื้นมันจั่งสิไข่นี่แหละก็ใส่เต็มเลยแบบ
จ้ะ เราก็ใส่พอประมาณ
เฮาต้องกดบ่
บ่
บ่
ต้องไปกดใส่พอประมาณนี้แหละ
อ๋อ
เดี๋ยวมันขึ้นไปมันก็ลงไปเองแล้วมันก็ขึ้นไปไข่
ขนาดนี้แหละ คือว่า เฮาอย่าใส่ให้มันหน่อยหลายเวลาลงไปแล้วมันสิขึ้นยากเฮาก็ใส่กะว่ามันไต่ขึ้นลงสะดวก
คันล็อกหนึ่งนี่เฮาสิคำนวณจั่งใดว่าเฮาสิใช้จักขันจักใดจั่งสิพอดีกับจิ้งหรีด
โอ้ ว่างขันน่ะแม่นบ่
แม่นครับ
คอกนึงนี่มันว่างถ้าคอกใหญ่ขนาดนี้มันว่างได้ประมาณ300กว่า 350ขันได้ต่อหนึ่งคอกนะ
เจ้ อืม
ว่างได้ประมาณนั้นเลยเพราะว่าโตมันหลาย มันหนาแน่นมากเอาไว้แค่คืนเดียว เอาไว้แค่คืนเดียว
ที่เลี้ยงๆอยู่นี่ก็ต่อจากฟาร์มเจ้าของนี่มันบ่
จ้ะซื้อ
เลี้ยงไปขายไปวนเวียนอยู่นี่บ่ได้ซื้อจักเที่ย
บ่ ซื้อเทื่อเดียว20,000 บาทเทื่อแรกแค่นั้นล่ะ
โอ้ จบ
พี่น้อง
10ปีที่แล้วติ
จ้ะบางคนเพิ่นก็ถามมาว่า กรณีเลี้ยงจิ้งหรีดเราต้องเปลี่ยนสายพันธุ์ใหม่บ่เพราะว่าถ้าเลี้ยงไปเพิ่นว่าบางคนเพิ่นว่ามันอาจจะเป็นเลือดชงเลือดชิดโตน้อยลง
อืม อืม อืม
แต่ของเฮานี่รับประกันเลยว่าบ่มีการเปลี่ยนสายพันธุ์
อืม
ใช้สายพันธุ์เดียวตลอดตั้งแต่มื้อซื้อมาจนป่านนี้
มันก็ยังเท่าซุมื้อนี้ 10กว่าปี
ก็ใหญ่คือเก่า ใช่
10เท่าใดปีก็ป้า
บ่มีกลายพันธุ์14 15 ปีแล้ว
มันก็ยัง
อันเดียวตลอด
ยืนหยัดอยู่
บ่ต้องไปเปลี่ยนเลยบ่ต้องเปลี่ยนอันนี้ยืนยันเลย
ได้คือเก่า อืม
บ่มีกลายพันธุ์ บ่มีน้อยลงขอให้อาหารถึง
อืมอืม
ถ้าอาหารบ่ถึงนี่น้อยแท้
ก็คือคนล่ะเนาะ สิว่ากรรมพันธุ์คันกินนมจั่งใดมันก็ใหญ่ก็ยืด
เนาะ แม่นแม่นอาหารสมบูรณ์น่ะ
อืม คือคนญี่ปุ่นซุมื้อนี้เบิ่งติล่ะโอ๊ยสูงยาวขาวอาลาด
เนาะ อีหลีเด้เนาะอาหารถึงเนาะอาหารถึงคนบ่แกน
ต้องกินนมกินแคลเซียมผสมไป
คือจิ้งหรีดน่ะ อาหารถึงซะอย่างบ่มีแกนบ่มีกลายพันธุ์
อืม
นี่
แต่อันนี้สิคือการสาธิตแม่นบ่นี่
จ้ะ
ฮึสิเฮ็ดอีหลีเลย
นี่ล่ะเดี๋ยวสิเอาไปลงวางเบิ่ง
คือปกตินี่สิบ่แม่นมื้อนี้แม่นบ่แต่มื้อนี้จัดพิเศษให้มันยังบ่ทันเป็นมื้อ
จ้ะอีก 2มื้อ จ้าจัดพิเศษให้พี่น้องจ้ะ
ก็เลยพอดีมา
จ้ะ
แล้วก็เลยเอาเลยนะ
เนี่ยเดี๋ยวอีก 2มื้อพุ่นน่ะถึงจะว่างพอเสร็จแล้วเฮาก็เอามาลงใน
หาเที่ยพี่น้องเฮา เดี๋ยว
เนี่ย
เอาพอได้จังซี่แล้ว
จ้านี่ล่ะ
เดี๋ยวสิเอาไปวางกันบ่
จ้า
เบิ่งวิธีการวางเฮา
นี่ล่ะ
ไป สิเอาล็อกใด
นี่ล่ะ ล็อกนี่ล่ะแต่มันฮ้อนบัดนี้นี่ตัวมันลงเบิด
อืม
มันฮ้อนตัวมันลงตั้งแต่เบิดเฮาก็ขยับถาดออกเสร็จแล้วเฮาก็วางเรียงไปเลย
อ๋อ
นี่ละเอาก็วางเรียงอย่างนี้ละเดี๋ยวมันก็ขึ้น
วางรอบๆนี่เลยติป้า
นี่ละวางไปเบิดจนเต็มนี่ละ
อ๋อวางตรงกลางตรงใดได้บ่
วางได้วางได้วางสองแถวได้เฮาต้องขยับพวกถาดเอา
อ๋อ อยากได้หลายได้น้อยก็วางเอา
ใช่
แต่ว่าก็ต้องเบิ่งปริมาณจิ้งหรีดเจ้าของนำ
เบิ่งปริมาณน้ำใช่ปกติมันหนาอยู่
บ่แม่นจิ้งหรีดน้อยๆสิมาวางเตรียมอึดนี่
หลายๆบ่ได้
บ่ได้ไข่อิหยังเลยเด้
เฮาต้องเบิ่งน้ำจ้าเฮาต้องเบิ่งน้ำ นี่ละเฮาก็เอามาวางไว้ที่ละเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาไข่เต็มขันแต่ก็นี่
วางไว้จังซี่แล้วบัดนี้
มื้อนี้ จ้ะ
จักมื้อครับป้า
มื้อเดียว
มื้ออื่น
มื้ออื่นเฮาก็เอาออก
เวลาเท่าใด
เวลาขวบนี่ล่ะ
อ๋อ24ชั่วโมง
ใช่ว่างเวลาขวบนี่
อ๋อ
24 ชั่วโมงเฮาก็เอาออกเอาออกเสร็จเฮาก็เอาไปบ่มบัด
เอา
หลังจากเข้าออกแล้วเขาก็ไปใส่คอกบ่มเด้อพี่น้อง
นี่ปึ๊บ ได้จังสี่24 ชั่วโมง
จ้า เขาก็เก็บออก
เสร็จแล้ว เฮาสิเอาไปใส่ต่อบัดนี้
เอาไปบ่ม
เอาไป
ไปบ่ไป
เอา
พาไปเบิ่ง
ไปบ่มแบบไหนบ่มแก๊สเดี๋ยว
บ่แม่นบ่มคอกบ่ม
ฮะ บ่มคอก
พูดอ่ะไป
เอาติเอาไปพี่น้องเฮา
ย่างบ่ได้ไข่ตัว มา
บ่แม่น
พามาเบิ่งหลัง
สมมติ
จ้ะ
เฮาเอาขันมาแล้วเฮาเสียมาเฮ็ดมาบ่มติ
จ้ะ เดี๋ยวเฮาแอบเบิ่งไข่ก่อนว่ามันหลายบ่ก่อนเฮาสิเอาออกเนี่ยเฮาตรวจสอบเบิ่งไข่ก่อนเด้อว่าไข่ที่เฮาวางไว้น่ะมันมาไข่หลายบ่เนาะเนี่ยมันสิประมาณนี้แหละ
อัน
นี่เต็ม
อันนี้คือที่ได้
แต่อันนี้คือเฮาวางไว้คืนนึงเห็นบ่เพียเห็นบ่
คัน
นี่ ไข่อ่ะ
คือไข่แมงวันนี่เนาะ
เนาะคือไข่แมงวันเนาะ เนี่ยเห็นบ่ เต็มเลยนะเนี่ยคือไข่
โอ้ ย
นี่แหละหลังจากนั้น
โต
แล้วเฮาก็เอามาใส่ขอกบ่มเพื่อจะทำการฟักตัว แตกออกมาเป็นตัวจิ้งหรีดน้อย เสร็จแล้วเฮาเลี้ยงลงคอก
บ่มนี่ นี่เตรียมมองบ่ม
จ้านี่คือบ่อบ่มไข่
เอาเปิดให้เบิ่งนะเดี๋ยวหนึ่งสองสามเปิด
เวลาการ ว่างขันไข่เวลาบ่มเฮาอย่าทับกันแบบนี้นะบ่ได้นะ
อ๋อ
เพราะว่ามันจะเฮ็ดให้ไข่มันออกบ่ได้แล้วตัวจิ้งหรีดมันจะตาย
มันสิแน่น
เฮาต้องตั้งเทินทั้งขอบแบบนี้จ้ะ นี่ล่ะ วิธีบ่มไข่
สิเดี๋ยว
นี่ล่ะเอากระบ่มไว้ที่ละอันนี้อีกประมาณจัก
เอาไว้จักมือครับ
บ่มไว้ทั้งเบิด 6 มื้อ 6มื้อ 6มื้อ
6 มื้อก็สิออกมาเป็นไข่จังซี่บ่
ใช่ 6หรือ7 มื้อจ้ะ6หรือ7มื้อมันก็สิออกมาเป็นไข่
เอาออกเป็นตัวแล้วต้นน่ะ
บ่แม่นอันนั้นมันเรียนมาอยู่นำ
อ๋อโดดมาหาหมู่
จ้ะ นี่ล่ะเนี่ยคือไข่มัน
ตัว
นี่ล่ะไข่ ที่ว่าขันละร้อยนี่ย้อนหยังถึงขันละร้อยมันดก
ไข่มันแน่น
ไข่ปลาร้อยมันหลายมันดก
ว่าแม่นว่าคุยออกมาแล้วมีแต่คุยบักพร้าวบ่แม่นเด้
เห็นป่ะ จ้ะบ่แม่นมีแต่ขุยบักพร้าวบ้านนี้บ่ขายขุยบักพร้าวขายแต่ไข่จ้ะพี่น้องเห็นบ่
แต่ว่ามีแต่คุยบักพร้าวใช่ไหม
ถึงว่ามันดก ดกอีหลีจ้ะดกหลายนี่แหละเอาก็วางไว้จังซี่ล่ะประมาณจัก6มื้อหรือ7มื้อมันก็ออกเป็นตัว
พอเสร็จแล้วได้มาเฮาก็เอาไปว่างจังซี่ติ
ออกเป็นตัวน้อย จ้ะเฮาก็ลงมาว่างคอกที่เฮาเตรียมไว้จ้ะ
เตรียมบ่ อ๋อเฮาเตรียมบ่จังซี่
เตรียมบ่อไว้
แล้วก็ว่าง
เตรียมบ่อไว้เสร็จแล้วก็วางลง
ย่ำว่างบัดนี้ว่างตะแคงกันบ่
เวลาวาง เฮาวางตะแคงเด้อพี่น้องอย่าไปวางจังซี่เด้อให้วาง
อ๋อสิไปว่างคือว่างไปเอาไข่บ่ได้เด้บัดนี้
จ้าให้วางแบบนี้จ้าให้วางแบบนี้เพราะว่าเพื่อจะให้ตัวมันไหลออกสะดวก
อ๋อเพิ่นสิได้โดดออกไปเลย
จ้าดิโดดออกไปโลดนี่ล่ะ
ว่างจังซี่จักมือครับนี่
วางไว้ประมาณจัก4มื้อ
4 มื้อก็คือหมดแล้ว
หลังจาก4มื้อแล้วเฮาก็เอาขุยบักพร้าวที่อยู่ในขัน เอามาลงถาดน้ำแบบนี้
อ๋อคือบ่ได้ทิมเลย
บ่ต้องไปหาทางอื่นบ่ต้องไปทิม เอาตัวนี้ล่ะมาเทใส่นี่แล้วก็ใส่น้ำให้มันพอหมาดๆอย่าใส่หลายเพราะว่า จิ้งหรีดมันยังน้อยอยู่มันสิลงไปดูดกินได้นี่ หลังจากนั้นประมาณ2อาทิตย์เฮาก็เปลี่ยนจากถาดขุยบักพร้าวเป็นถาดน้ำใส เพราะเขาเริ่มใหญ่แล้วเขาสามารถวิ่ง
เพิ่น ดูดกินเองได้แล้วอันนี้ต้องอาศัยความชื้นจาก
ใช่ จ้ะ จ้ะใช่ขุยบักพร้าว
ขุยบักพร้าวหรือว่าแกบดำ
แล้วก็ ใช่แล้วก็อาศัยพ่นน้ำซอยน้ำประมาณจักมื้อนึงจัก2หรือ3ครั้ง พ่นละอองน้ำฝอยอ่ะซอยน้ำนั่นละมันบ่ได้ยุ่งยากดอก บ่ยากบ่ยากง่าย
นะถามว่าคันเวลาพี่น้องเฮาสั่งขันไปล่ะเฮ็ด
สั่ง
กรรมวิธีมีวิธีแบบใด
ของป้าจะส่งเคอรี่ไปให้
เฮาเอาขันไข่อายุจักมื้อส่ง
ส่วนมากจะออกมาได้ประมาณ2 มื้อเพราะว่า
บ่ม2 มื้อก็คือส่งเลยแม่นบ่
ใช่มันจะสะดวกในการเดินทางเฮาอย่าให้มันแตกในรถเพิ่น
คันสิ6 มื้อ7 มื้อตามกำหนดไปถึงเปิดออกมา
บ่ได้เดี๋ยวมันจะเกิดการเสียหายจ้ะต้องเอาขันไข่ประเภทหัวแต่บ่ทันบ่มก็ได้เพราะเอาออกจากมื้ออื่นนี่ก็ส่งให้เพิ่นเลยก็ได้ มันจะได้เพิ่นเอาไปเพิ่นก็สิได้ไปบ่มต่อ บ่มต่ออีกประมาณจัก 3-4 มื้อก็ออกเลยอย่างนั้นนะมันจะง่ายกว่ามันจะส่ง
สิสั่งนี่คือให้
เหนือ
เตรียมบ่อให้เรียบร้อยซะก่อน
จ้ะให้เพิ่นเคลียร์เตรียมบ่อไว้รอเลยเฮาก็ส่งไป2 มื้อก็ฮอดเพราะว่าทุกมื้อนี้ก็ส่งตลอดส่งแทบทุกมื้อ เหนือจดใต้
มีออเดอร์ซื้อมื้อ
จ้ะส่งไข่นี่
จด
ส่ง
นับเงินนี่บ่หวาดบ่ไหวเลย
โอ้สาธุ สาธุสาธุพี่น้อง ส่ง
ได้จดบ่แต่ขายไข่มาเนี่ยจักหลักแล้ว7 หลัก
ไข่นี่มันก็ดีอยู่นะมันก็ work อยู่ใส่ได้อยู่ดอกขายทั้งตัวเลี้ยงจิ้งหรีดมันดีอย่างหนึ่งเด้อพี่น้องเขาบอกหนึ่งโตก็ขายได้สองไข่ก็ขายได้สามขี้ก็ขายได้บ่เหลือจักอย่างขายได้เบิด ปุ๋ย ขี้จิ้งหรีดเนี่ยสามารถเอาไปใส่ต้นไม้ได้หลายอย่างเพราะว่าจะเป็นต้นปาล์มสวนลำไยเนี่ยที่หนึ่งเลย
ผลไม้ให้
จ้ะอ้อยก็ได้ได้เบิดทุกอย่างใส่เข่าก็ดีสรุปแล้วคือบ่มีขี้เลยในฟาร์ม
คือว่าสิเฮ็ดอัดเม็ดเฮ็ดไป
เฮ็ดแล้วแต่บ่พอขายมันบ่มีเวลาอัดเพราะเฉพาะเป็นปุ๋ยออกมาก็คือบ่พอกันแล้วมันก็เลยบ่มีที่จะให้เฮามาอัดเม็ด แม้แต่เจ้าของสิเอาไว้ใส่เองก็ยังบ่มีเพราะว่าเขาเจ้าว่าขอก่อนขอก่อน เนี่ยร้านสุผู้จักร้านสุชาติอยู่สระแก้วบ่ สุชาติอิเล็กทรอนิกส์อะ เรามาจองขี้จิ้งหรีดไว้50 กระสอบยังบ่มีปัญญาหายแล้วเลยตอนเนี้ย จองเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่ล่ะ จ้ะเพิ่นก็มาจองเพิ่นจะเอาไปใส่สวนลำไยเพิ่นนั่นล่ะต้องขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นอย่างหลายเลย คือว่าพี่น้องเฮาซอยกันดี เพราะว่าจะเป็นขี้ว่าจะเป็นโตว่าจะเป็นไข่ จ้ะขอบบุญขอบคุณอย่างหลายเลย
สุดยอดสุดยอดเนาะมื้อนี้โอ้ ขายได้มาเยี่ยมมายามเนาะ
จ้ะ
มาอัปเดต ความรู้อีก อย่างหนึ่งนะครับก็เป็นการทบทวนความรู้
จ้ะ
ไปในตัวสำหรับพี่น้องเกษตรกรรายใหม่ หรือว่ารายเก่าที่ประสบปัญหาหรือว่าอันใดก็
โทรมาถามกันได้
โทรมาถามกันได้เอาฝากช่องทางติดต่อนะครับ
ช่องทางติดต่อ
เบอร์โทร
0861437778 หรือ 0983349958
หรืออยากจะเข้าไปทาง Facebook
ได้ทาง Facebook ก็คุณนายจิ้งหรีดวรัญญาค่ะ
ชื่อนี่ได้บ่คุณนายจิ้งหรีด
วรัญญา
วรัญญา
จ้ะชื่อนี่เลยเด้อพี่น้องเด้อเข้ามาได้เลย
โลกผู้หนาขาวๆเปิ้นๆนั่นล่ะ
จักเป็นเขาหรือแล้วตอนนี้ เฮ็ดแต่งานบ่มีเวลาทาแป้งนำเพิ่นดอกพี่น้องเอ้ย
เอาสำหรับอยากสิปรึกษาก็โทรได้หยังได้เนาะนะครับ
จ้าโทรได้มีปัญหาหยังก็โทรหากันได้
สำหรับผู้อยากสิมาเองล่ะอยู่บ้านอีหยังนี่ฮะอยากมาเบิ่งฟาร์ม
อยู่บ้านบางลี่หมู่1ค่ะมาได้เลยตำบลเขาฉกรรจ์อำเภอเขาฉกรรจ์จังหวัดสระแก้ว
เส้นหลักนี่ละสระแก้วเขาจะกันนี่ละ
จ้า นี่ล่ะจ้านี่ล่ะโทรมาก่อนได้จ้า
นะครับ โอ้สุดยอดสุดยอดเอาขอบคุณนะครับป้าหลายๆเลยครับเด้อครับป้าร้อยป้าร้อยนะครับ
โอเคเนาะ ขอบ คุณหลายๆสวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะจ้า
ที่เปิดโอกาสให้เกษตรวิถีบูรพา Channel นะครับเดี๋ยวเขามาเยี่ยมมายามนะครับอีกรอบนึงเดี๋ยวความฮักความคิดถึงนะครับ เอาไว้คลิปหน้าสิเป็นหยังก็รอติดตามกันแล้วกันสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ